How do you do? Hand a finger, hand a finger, where are you? เพลงนี้นะ Here I am, here I am. How do you do? Kiss the finger, kiss the finger, where are you? Here I am, here I am. How do you do?
อะไรนะ
Hola finger, hola finger, where are you?
บรู๊คลิน เพลีย
Here I am, here I am. How do you do? วิ่งต่อ Star Wars เลยวิ่งต่อเลย เอาเอาจะฟัง Star Wars ไหม
โอเคค่ะ
เอาเอาเอาแต่ที่ finger Star Wars ไม่ใช่ ต้องเอาเอาจะฟัง Star Wars มา
โอเคหนึ่งสองสาม
ดูดูดูอันนี้เสียงใครรู้เล่นนะ
เสียงใครเราเล่นนะ
ตุ๊ดตุ๊ดอ๋อ สาวตุ๊ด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 
ไม่ใช่แบบนั้น
ตุ๊ดใหญ่แต่ตุ๊ดใหญ่
ไม่ใช่
ไอ้ก็มาชอบไฟตุ๊ดตุ๊ดใหญ่ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดใหญ่ ไอ้ก็มาชอบอ้วนอ้วนเอออ้วนอ้วน
เออ โอ้ น่าจะไปร้องก่อนเลยลูก
This is the ไอ้ก็มาชอบปูลาลูแม่ไม่ให้ร้องไม่ให้ร้อง
โอเคอ่ะพี่บุรินโซโซโล่เลยหนึ่งสองสาม
ดูดาดูดีเบ ดูดาดี เบเบเบ ตาตาตา ตาตาตา ปาปาปา ตาตาตา ทำเบอร์ใหญ่
อะไรนะ
ไม่ไม่ไม่
ขำเบอร์ใหญ่
ให้ให้
ดราม่าอะไรคะ
ดาวบาจิ้วเลย
ดราม่าเต็มเลย โอ้ เสียงอะไร วิ
รถพยาบาล
Fire truck
รถพยาบาล พยาศั
Fire truck
เดี๋ยวก็มาชนอีก เอาห้ามชนรถบุกลีน
เขายังไม่ชนเลย
ห้ามชนรถ ห้ามชนห้ามชนระวังทำไมไม่ระวังเนี่ย ไหนรถพี่หรอ ไม่มี